บันนี้ได้เป็นอาทิตย์ผ่านมานี่จนถึงปัจจุบันเปิดเฟซที่ใดใส่ก็เห็นแต่นางปายิงซาล่อและเปิดเฟซบุ๊กที่ใดก็เห็นแต่รูปภาพของนางปายิงซาล่อก็เข้าใจบางคำเล็กๆน้อยๆอย,อยู่แต่ว่าบม่ <c oughs> <c oughs> เข้าใจเนื้อที่เนื้อในที่สำคัญของเล่า ด้วยเหตุใดนางจึงออกอากาศหลายแท้นี่มันคำถามเออเมนี่จะมาเล่านิทานสู่ฝังบรรดาท่านผู้ฟังทท่เคารบต่อไปนี่แม่นนิทานของแม่นเรื่องลาวประวัติของลาวที่เขียนในหน้าจอนี้ว่านางไปยิ่งซาล่อพาเอื้อยของตนไปแต่งงานกับสายคนอื่น โดยบ่ต้องอย่าห้างกับผัวของเราคำนี้พ่อคำนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องสาวมุงที่อยู่ในสหรัฐหรือว่าคืออยู่ต่างประเทศคือเล่าสู่กันฟังว่าประเทศที่สามบรรดาประเทศที่สามจึงได้ออกอากาศมาทางสังคมออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตทางเฟซบุ๊กทางยูทูบ เพงอให้มีเสียงดังดังทั่วสังคมออนไลน์เพราะว่านางปายิ่งสาลอที่เคยอดีตนางปายิ่งสาลอที่เป็นนางสาวประกวดแห่งยูนิเวอร์สแต่ว่าเราพอได้ชนะมิสยูนิเวอร์สแต่ว่าเรากับชนะระดับชาติอยู่ในประเทศเขาก็คือในสอบป,ปา่าวที่ได้ สุกยูอุดหนุนที่ได้หนุนหลังให้แกนางไปยิ่งสาล่อเพื่อเอาชนะที่จะไปแข่งขันประกวดนางงามมิสยูนิเวอร์สหรือว่านางงามของจักรวาลทั่วโลกแล้วเราก็ได้มาสหรัฐนี้แท้เราได้เป็นระดับที่14ที่ประกวดผ่านมาในปีที่เราออกมาน แต่ว่าในเมื่อกลับไปบ้านแล้วเราได้พาครอบครัวของเรามาเยี่ยมยาประเทศสหรัฐแล้วบรรดาสมาชิกในครอบครัวเราก็คือพ่อแม่น้องสาวและเอื้อยแต่ว่าเอื้อยผู้ที่มีหูอยู่นี่อยู่ในเบื้องขวานี้อยู่ในมุมเบื้องขวาลุ่มนี่แม่เอื้อย ลาวซื่อว่านางไหมลอ่อลาวแต่งงานกับเท่าลงลีที่บ้านลักหาสิบสองเมืองบรุจกว่าเมืองเมืองเมืองใดๆเนาะแต่ว่าขึ้นกับแขวงจันทร์เมืองโพนโฮงแขวงจันทร์อาจจะแม่นแนวนั้นแล้วเราวพาเอื้อของเรามาฮอดสหรัฐแล้วเรา ประเทศลาวแล้วพ่อแม่พี่น้องของลาวได้แต่งงานได้ได้สั่งให้น้องและเอือยของตัวเองไปแต่งงานกับสายคนอื่นซึ่งเป็นสายผู้ตุต้ยหัวลอนนี้อยู่ในหูปภาพนี้แต่ผัวของลาวอยู่บ้านทันลักหาสิบสองที่อขว,วงจันทร์ท่าน บ่พอใจจึงเป็นเหตุด่งดังมาจนถึงปัจจุบันนี้และอาจจะด่งดังต่อกว่าได้นี่คือการสนับสนุนของรัฐบาลลาวหรือว่าองค์บรรดาองค์การกัตตั้งของลาวของสปปรปรลาวที่ได้สนับสนุนนางปายิงสาล่อมาเป็นขั้นตอนเมื่อเราใส่ได้ใส่สนะ ระดับทราบและกับน้ำพ้าส่งออกไปแข่งขันประกวดอยู่ที่สหรัฐเพื่อประกวดเป็นนางงามยูนิเวอร์สแต่ว่าลาวถือลาวถือเกียรติของลาวผ่านนางไมล่ลอเอื้อยของตอนเองไปแต่งงานกับสายคนใหม่ <c oughs> จึงพาให้ สื่อเสียงดังดังหลายแล้วบรรดารัฐบาลองค์การจัดตั้งรัฐบาลทุกขั้นตอนในล้วจึงถึงข่าวนี้เป็นข่าวสำคัญที่น่าสนใจเลยติดตามอย่างใกล้ชิด่านางปยิงสาล่อนี่ได้ปฏิบัติและพฤติกรรมของโตเองและคุณสมบัติของโตเองมันคือแนวใดแท้แต่ว่า ตามบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาวแล้วที่ได้โทรมาหาข้าพเจ้าและถามว่าบอแม่เราเป็นคนฆ่ามนุษย์สังบอก้าพเจ้ากับบูฮูจักจะตอบอย่างไรแต่ว่าตามคิดถ้าเป็นแบบนี้มันพิทิตครองประเพณีของบรรดาประชาชนในบรรดาเผ่าของประเทศลาวเขาพิษสังคมแล้ว พิดกฎหมายแล้วสปปลา้วประเทศแล้วบ่เคยมีแนวนี้ถ้าหากลูกสาวโตวเองหรือว่าลูกหลานโตเองดื้อด้านบ่ฟังความจะต้องได้มีการไกล้เคียกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องสองคัมสองฝ่ายเพื่อให้เข้าใจกันเพราะมีคนบ่เข้าใจกันเพราะมีคนรั่วเพราะคน บ่มบวังดีแต่ว่าพี่น้องของนางปายิงซาลอที่อยู่สหรัฐเลยให้ลราแต่งงานกับสายคนอื่นเพราะสายคนนั้นเป็นลูกของเพื่อนของท่านเบยาวล่ออยู่ที่สหรัฐจึงเกิดปัญหานี้ขึ้นผัวพันกับนางปายิงซาลอ นางปายิ่งสาลอดทุกมือนี้บอกเนด่งดังทางด้านดีแต่ว่าด่งดังทางด้านฆ่ามนุษย์จึงพาให้นางปายิ่งสาลอออกในสังคมออนไลน์หลายพอสมควรบรรดาพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังที่เคารพนี่คือการเล่าเ่อๆในประวัติของนางปายิ่งสาลอมาให้ บรรดาพ่อแม่พี่น้องสาวลาวทั่วประเทศบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาวลาวบรรดาเผ่าก็คือเผ่าลาวเผ่ามงและเผ่ากมุกที่มีสามสนชาติเฮาใหญ่ๆอยู่ประเทศเฮานี้ได้เข้าใจกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางปายิงสาลอมันเป็นแนวนั้นมีแต่เล่าย่อๆมาสู่ฟังเดอร์พี่น้อง แล้วตอนนี้คิดว่ายุ่เมืองเราอาจจะอาจจะด่งดังหลายเพราะว่าบรรดาพี่น้องลูกหลานสาวลาวเขาได้โทรมาหาข้าพเจ้าเลยบุหูจะตอบว่าคุณสมบัติของคนม้งเขามันจะคือแนวใดคุณสมบัติของครอบครัวนี้แม่นแนวใดแท้และพฤติกรรมของครอบครัวนี้แม่นเป็นแนวใดแท้แต่ว่าพฤติกรรมนี้ มันบ่เคยมีมันบ่เคยมีผัวพันกับสังคมมง้งฮีดของพภพินีมง้งก็คือสาวลาวเหาที่แต่งงานแล้วมีผัวแล้วเลยลักไปเอาเลยลักลอบไปแต่งงานกับสายคนอื่นและพี่น้องทางฝ่ายหญิงก็สนับสนุนว่าถ้าบ่มกผัวตัวเองที่ไปแต่งงานกับผัวคนใหม่นี่มันบ่แม่น วัฒนธรรมสังคมและที่ของประเพณีอันดีงามของพวกเขาของบรรดาประชาสนลาวทุกเผ่านี่แม่นการทับมากงที่ของประเพณีอันดีงามของสาวลาวเขาบอกเคยเห็นมาก่อนว่าครอบครัวของฝ่ายหญิงจะให้ ลูกหลานตัวเองไปแต่งงานกับสายคนอื่นนี่เห็นแต่นี่เป็นเถื่อทำอิทคิดว่านี่อาจจะเป็นเถื่อทำอิทและขอให้ทางฟ้าเล็ดินพระเจ้าพ,ญา,พ,าพญาอ็นพระพญาอินพญาแทนจงดนบันดาลให้ฮีดคลองประเพณีเขาเปื้อนแต่ทอนี่อย่าเปื้อนหลายต่ออีก นี่คือการนี่คือการเล่านิทานสู่ฟังเล่าประวัติสู่ฟังว่าเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้นให้แก่นางปายิงสาล่อแท้แต่ว่าคิดว่าตามข่าพเจ้าตามความคิดของขพระเจ้าคิดว่าอาจบกพ่องอาจจะบปอ,อยู่น้ำป่ายิงสาล่ออยู่น้ำพ่อแม่ของลาวและลุงของลาวที่มืนเมากับเงินคำ มึนเมากับความมั่งคั่งจึงพาน้องพาเอื้อของตัวเองพาลูกพาหลานตัวเองไปแต่งงานกับสายคนอื่นโดยบน่นี้โดยบททันมีการหย่าห้างใดๆทั้งสิ้น <c oughs> ฉะนั้นพวของลาวอยู่ประเทศลาวเขาที่ยังอยู่บ้านลักหาสิบสองเจ็บใจแต่ก็ห้องขึ้นมาจึงมาเปื้อนเป้อกับสังคมนี้ เพราะบอแต่บ่แม่นผัวของเราทําให้เปื้อนเปอ้อะแต่สิ่งที่เพื่อนเปอ้อะแบบนี้แม่นมาจากครอบครัวของนางปายิงสาล่อและก็คือนางไมลล่อที่มีผัวซื่อเท่าล่งลีและกันยังลักหนีมาอาเมริกาแล้วก็ไปแต่งงานกับสายคนอื่นนี่เป็นความบาหวังดีของครอบครัวนี่นี่คือความบาหวังดีของนางไมลล่อ แต่คิดว่านางไปยิ่งซาลออาจจะบบแม่นผู้ที่ออกแนวคิดทางด้านที่จะเอาเอื้อของตนไปขายต่อแต่ว่าเพราะครอบครัวข,ข,ของหลาวลวงของหลาวพ่อแม่ของหลาวนี่มปนแนวคิดคิดว่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาวมงพวกเขาที่อยู่ในสหรัฐหรือว่าดิวต่างประเทศคิดเป็นอันเดียวว่าคิดเป็นแนวคิดอันหนึ่งอันเดียวกันว่าแม่นแต่ แนวคิดของพ่อแม่และลุงเพิ่นอยากให้ได้ผัวคนห่างคนนี้คนล่ำคนรวยจึงบอกให้ลูกตัวเองไปแต่งงานกับสายคนอื่นโดยบ่โดยบ่ได้รับอนุญาตและโดยบ่มีโดยยังบ่ทันยาห้างบรรดาพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังที่เคารพขออย่าติเตียนนางไปยิ่งสาล่อ เป็นอันนักนวงแน่เพราะคิดว่านางปายิงสารลออาจจะบมีโทษกรรมใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเพราะยังพ่อความโลภาของครอบครัวของเราอยากได้แต่ผูล้ร่ำผู้รวยจึงเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นแต่ว่าบัญหาที่ <c oughs> นางไปรูปภาพของนางไปยิงซารลอออกทั่วสังคมมีเดีย ก็แม่นการที่สัมภาษณ์ออกไปเยี่ยมยามประเทศอเมริกามันติดตามนางเป็นผู้ติดตามนางไปยิ่งซาลลอฉะนั้นทุกคนจึงมีคำตำหนิติเตียนให้แก่นางไปยิ่งซาลลอว่าเราเอาคนไปขายแต่ถ้าพวกเขาจะตีราคาว่านางไปยิ่งซาลลอเอาคนไปขายก็แม่นแท้ ถ้าพวกเขาจะตีราคาว่านางไปยิ่งสารอบรมได้ปฏิบัติพฤติกรรมอันซั่วซาแบบนี้ก็แม่นแท้แต่ว่าพรนางไปยิ่งสารอไปเยี่ยมยามสหรัฐแล้วนําเอื้อตัวเองเป็นผู้ติดตามไปน้ำเลยบาพากับมาประเทศลาวและปะให้อยู่เซรีวีหัวอยู่สหรัฐจึงพาให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย นี่คือลิบนิทานของหรือว่าคือเรื่องราวของนางไปยิ่งซาลอดที่ออกในสังคมออนไลน์อย่างบ่อน้อย <c oughs> บรรดาพ่อแม่พี่น้องขอดนขอฟ้าเลยด,ดินบนดนบรรดาลขอเจ้าปัญญอินมัญญาแถนดนบรรดาลให้มีแต่ท่อน,นี้อย่ามีอีกต่อไปขอให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องสาวลาวบรรดาเผ่าพวกเขาอย่าได้ แอบเหียนฝึกฝนโตเองในพฤติกรรมอันบ่ดีอันซั่วซ้าแบบนี้จึงขอเฮียนมันยังบรรดาพ่อแม่ภาษาสนบรรดาเผ่าทุกชนเผ่าในที่หวมซาดทั้งหลายจงเอานี่จงเอาเรื่งองนี้ไปไปเป็นตัวอย่างอย่าลัว่วอย่ามัวเมาแต่การอย่าโลภพแต่าการร่ำรวยอย่าโลภพแต่การกิน คิดเห็นครอบเห็นครัวเน่ยอย่าได้มึนเมากับเงินกับกับคำตามธรรมดาถ้าบ่มีเงินคำพวกเขาก็อยู่บ่ได้แท้แต่ว่าขอให้พวกเขาคิดเห็นครอบครัวตัวเองจะดีกว่า<ม>ถ้าตัวเองมีชีวิตอันร่ำรวยแต่ว่าสักสีของตัวเองเพงพังเปินเปือแบบนี้จะออกจะจะออาจะใสได้บ่ และเขาจะมักบอหรือว่าบมมักชีวิตการเป็นโยของพวกเขาที่เพื่อนเปอรอแบบนี้จะเป็นอันดีงามบอขอบรรดาพ่อแม่พี่น้องห่วศาาติ์ทั้งหลายจงรักษาสังคมวัฒน,นธรรมและฮิตของประเพณีของโตเองให้ดีให้นั่นแฟนอย่าไปล่วงเกินไปอย่าไปโลภา อย่าไปโลกถึงการล่ำกันกันรวยและคิดเห็นครอบครัวตัวเองเป็นใหญ่จงถือคุณสมบัติและฮิตของประเพณีของบรรดาบุญพระบรรดาบรรพบุรุษที่ลงลับไปแล้วที่ได้สร้างกระแสอันดีงามสร้างวัฒนธรรม และฮิตของประเพณีอันดีงามให้แก่บรรดาลูกหลานพวกเขาแน่ขอมายังบรรดาพ่อแม่พี่น้องพวกเขาอย่าลั่วอย่าล่ำอย่าโลภมากโลภาแต่การดีเดี๋ยวจะพาให้เขาหลงไปในทางทิษ <c oughs> ฉะนั้นข้าพเจ้าขอใส่ซื่อในบทเล่านี้ว่า ยาเดินทางพิษยาเดินทางพิษสบายดีเด้อบรรดาพม่พี่น้องข้าพเจ้าคือเถาหังซัวอยู่ที่สารัฐเพราะใดจึงว่าเป็นภาษาลาวเพราะว่ามันอันนี้บรรดาพม่พี่น้องหลายคนที่โทรมาจากลาวว่าเหตุผลคือแนวใดแท้นางไปยังสารลอดจึงดงดังแบบนี้สบายดี